อันนี้ปัญญาลองเขียนสคริปต์เอง แม่ให้ลองทำดู ปัญญาก็บ่ฮู้ว่ามันจะออกมาดีหรือบ่ดี แต่ปัญญาก็จะพยายามเขียนครับ ปัญญาก็หาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ต แล้วก็ปรึกษาแม่ดูครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง
แท้
เอ้า แม่
<laughs> ค่ะ
มาอีหยังนี่แม่กำลังถ่ายคลิปตอนแม่เขียนอยู่เลย
เหรอมันนี่เขียนเรื่องหยัง
เขียนกะยังคิดบ่ค่อยออกเลย
เอาเรื่องความสำเร็จบ่
ก็ได้
ลองเขียนเบิ่งฮู้บ่ว่าแม่มาเฮ็ดหยัง
บ่ฮู้ค่ะ
แม่จะมาตอบคำถามแฟนเพจหลายๆคนถามมาว่าเลี้ยงน้องปัญญาจังใด คือเก่งคือฉลาดคือเว้าเก่งความจำดี สมองคือดีแท้ ฮู้บ่ว่าเลี้ยงจังใด
เลี้ยงเลยลำแข้งบ่
สนใจบ่
อุ้ยบ่เอาหรอกบ่เอาหยอกเล่น
บอก <laughs> นึกว่าอยากกินแม่ให้ปัญญากินตัวนี้ DHA อัลก้าออย
แม่ล่ะครับน้องปัญญากินมาหลายปีแล้วครับ
Algal oil DHA ตัวนี้น้องปัญญากินมาหลายปีแล้วค่ะเพราะว่ามี DHA และก็ EPA
เอ
เป็นกรดไขมันจำเป็นที่ดีต่อระบบประสาทสมองสายตาและก็ช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันนำดีบ่
ดีแห้ง อ๋อที่ปัญญาว่าเก่งความจำดีก็เพราะ DHA อันนี้แม่นบ่แม่
แม่นแล้วกินได้ทุกเพศทุกวัยแห้งเด็กยังปัญญาแห้งกินแห้งดีเพราะแม่ให้ปัญญากิน1 เม็ดก่อนไปโรงเรียนสุมมือ
รสส้มกินง่ายแถมบ่คาวอีกครับ แม่เสื่องหยังไว้ตรงนั้น
ฮะ
แม่เสื่องหยังไว้ตรงนั้น
นี่ไง ตัวนี้ เป็นอีหยังหูบอนี่คือนมโคลอสตุมช่วยเพิ่มภูมิต้านทาน เพิ่มความสูง ทำให้กระดูกและฟันแข็งแรงแล้วก็บ่ป่วยง่ายนำ
โอ้โห
แถม ยังกินข้าวแซ่บอีกเด้ปัญญาจะได้อ้วนๆเพราะว่ามีคนบอกว่าปัญญาจอยหลายที่ปัญญาจอยอาจจะเป็นเพราะว่ากรรมพันธุ์เพราะพ่อปัญญาน่ะจอยในเฮือนนี้มีคนเดียวที่อุดมสมบูรณ์ก็คือ
โอ้ บ่เรียกว่าอุดมสมบูรณ์
กินข้าวแซ่บได้แน่น่ะ
บ่เรียกว่าอุดมสมบูรณ์แล้วแม่เรียกว่าอุดมสมบูรณ์มากเกินไป
เพราะว่าแม่อยากให้ปัญญาเนี่ยสูงท่านพี่ๆแล้วก็เพื่อนๆที่โรงเรียน สำหรับพ่อแม่คนไหนนะคะที่อยากให้ลูกฉลาดแข็งแรงไม่ป่วยง่ายอย่าลืมดูแลและเสริมด้วย DHA แอลกอฮอล์และโคลอสตุมคู่นี้นะคะฝากไว้ด้วยนะคะ
รสส้ม กินง่ายบ่คาวครับ อันใหม่ครับโคโลสตุม อร่อยมากครับ หวาน แซ่บแฮงครับ